มีใครสงสัยไหมทำไมเทรดเดอร์หลาย ๆ คนถึงเลือกใช้ TradingView ในการวิเคราะห์กราฟ มันมีอะไรดีทำไมเขาถึงเลือกใช้กัน วันนี้ผมจะพาไปดูฟีเจอร์ลับในการใช้งาน TradingView ที่ผมใช้อยู่ และมันจะทำให้ทุกคนเนี่ยใช้งานได้ดีขึ้นมาก ๆ เลยครับ อันนี้เป็นเทคนิคที่ผมอยากจะแชร์มาก ๆ ครับ เป็นเทคนิคที่ผมใช้อยู่เป็นประจำเลยก็ว่าได้ครับ ดูง่ายๆเพราะเมื่อไหร่ที่โซนมันโล่งๆนะคนซ้ายมือเป็นโซนโล่งๆ แปลว่ามีโอกาสที่มัน breakout ลงมา มันไม่มีแนวอะไรที่จะมารอรับมันนะทุกคน มันก็จะมีโอกาสที่จะลงมาต่อ เราก็หาอาศัยจังหวะช่วงตรงนี้แหละครับทำกำไรนั่นเอง สวัสดีครับผมทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CAM BKK นะครับผม วันนี้ผมจะมาแชร์เทคนิคลับที่หลาย ๆ คนอาจจะยังไม่รู้ในการใช้งาน TradingView ครับ โดยถ้าทุกคนรู้แล้วเนี่ยจะใช้งาน TradingView ตรงนี้ได้ง่ายขึ้นมาก ๆ เลย และต้องบอกก่อนนะครับผมว่าคลิปวิดีโอนี้ไม่ได้ชักชวนทุกคนมาลงทุนแต่อย่างใดนะครับผมเป็นเพียงการมาแชร์ความรู้เพียงเท่านั้น การลงทุนมีความเสี่ยงครับทุกคนควรศึกษาและยอมรับความเสี่ยงให้ได้ก่อนลงทุนนะครับ เข้าคลิปกันไวๆมาเริ่มกันที่เทคนิคแรกเลย TradingView นั้นอ่ะถ้าเราอยากจะใช้งานให้มันเต็มประสิทธิภาพของมันที่สุดอ่ะแนะนำว่าให้ยอมจ่ายรายปีไปครับ ปีนึงเนี่ยอาจจะไม่ได้แพงมาก เพราะยังไงเราก็ต้องใช้งานวิเคราะห์กราฟกันอยู่แล้ว คิดซะว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่เราจะต้องลงทุนอยู่แล้วด้วยครับ ตอนนี้ผมเลยอยากแนะนำว่าถ้าใครอยากจะเริ่มต้นเทรดจริงๆจังๆยอมลงทุนยอมเสียรายปีให้กับ TradingView ดีกว่าครับ ได้ใช้ฟีเจอร์ดีๆในการเทรดด้วย มีตัวช่วยในการเทรดก็เยอะ มีสคริปต์ให้ลองใช้งานดีๆ ก็อีกหลายตัวเลย เราสามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้อีกเยอะเลยครับ ตอนนี้รายปีเท่าให้ดูก็อยู่ที่ประมาณนี้ครับทุกคน ทุกคนก็สามารถเลือกได้นะ เป็นแผนเริ่มต้นตรงนี้ก็เพียงพอแล้วนะครับผม ประมาณ 155.4 เหรียญต่อปีก็โอเคแล้ว ใช้งานได้ครอบคลุมเลยครับ ได้ตั้ง5 indicator แล้วผม แท่งเทียนย้อนหลังอยู่ที่ 10K เลยนะครับผม แล้วก็มีการแจ้งเตือนราคาได้ตั้ง 20 ครั้งนะครับผม แล้วก็ 20 การแจ้งเตือนทางเทคนิคด้วย และอีกที่สำคัญเลยคือจะไม่มีโฆษณาครับ ตรงนี้ถ้าใครใช้เวอร์ชันฟรีอยู่ โฆษณาจะค่อนข้างเยอะและเว็บไซต์จะค่อนข้าง delay นิดหนึ่ง ตรงนี้ผมแนะนำว่าถ้าใครอยากจะเริ่มลงทุนจริงๆจังๆ อยากจะใช้งาน TradingView จริงๆจังๆนะครับ ก็ยอมเสียรายปีให้เขาดีกว่าครับ ถือซะว่าเป็นการจ่ายเครื่องมือที่จำเป็นสำคัญมากๆในการใช้งานเทรดนะครับ และต่อมาเทคนิคที่ 2 ครับ อันนี้เผื่อทุกคนไม่รู้นะว่าเราเนี่ยสามารถกำหนดเงื่อนไขอะไรก็ได้ โดยให้ AI เขียนภาษา Pine Script มาให้เรา แล้วเราก็นำสคริปต์ตัวนั้นมาใช้งานเป็นของตัวเองครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะ อันดับแรกให้ทุกคนไปที่ AI นะครับ search คำว่า Gemini หลังจากนั้นให้ทุกคนกำหนดเงื่อนไขที่ทุกคนต้องการนะครับตอนนี้ผมก็กำหนดเงื่อนไขมานะครับผมว่าให้เขียนภาษา Pine Script ใน TradingView ให้ฉันหน่อยโดยมีเงื่อนไขดังนี้ครับ เมื่อไหร่ที่แท่งเทียนตัดกันกับเส้น EA 25 และแท่งเทียนปิดอยู่เหนือเส้น EMA 25 ได้ให้เกิดลูกศรชี้ขึ้น เมื่อไหร่ที่แท่งเทียนตัดกันกับเส้น EA 25 และแท่งเทียนปิดอยู่ใต้เส้น EMA 25 ได้ให้เกิดลูกศรชี้ลงครับ แล้วก็กดส่งไป AI ก็จะเขียนโค้ด Pine Script ของเรามาแบบนี้ครับผม แล้วกดคัดลอกโค้ดตัวนี้ไปเนาะ แล้วหลังจากนั้นเราก็กลับมาที่หน้า TradingView นะครับ ให้เราขยายหน้าจอด้านล่างขึ้นมาแบบนี้ ไปที่ Pi Editor ไปที่ตัวลูกศรตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นกดคำว่าสร้างใหม่ ไปที่คำว่า Editor แบบว่างอันใหม่ก่อนนะ กด Ctrl A ลบอันเก่าทิ้งนะครับ กด Ctrl V วางไป กดเพิ่มไปยังกราฟครับ ตรงนี้ทุกคนก็จะเห็นว่ามันเกิด Error เราก็ทำการไปให้ AI เนี่ยมันแก้ Error ที่มันเกิดขึ้น อาจจะเป็นเพราะเวอร์ชันแล้วก็ตัวพารามิเตอร์บางตัวที่มีการอัปเดตเวอร์ชันไปแล้ว เราก็แค่ให้ AI เนี่ยอัปเดตเวอร์ชันแล้วก็แก้ไขตัวที่มันยังผิดพลาดอยู่ เท่านี้เราก็ใช้งานได้แล้วครับ นี่ครับทุกคนหลังจากที่ผมก็แก้ Error มาสักพักหนึ่งเราก็ได้มาแล้วครับผมเงื่อนไขต่างๆ ที่เราต้องการนะครับ แม้ว่ามันจะมีแบบ error บ้างนะครับเท่าที่คนเห็นแต่ว่าก็เป็นไปต่างที่ผมต้องการนะครับ ก็ซูมมาใกล้ๆก็จะเห็นว่าตรงไหนที่มัน cross ตัดกันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็จะเกิดลูกศรชี้ลงแล้วก็ชี้ขึ้นนะครับ ตรงบริเวณนั้นๆเห็นไหมลูกศรชี้ลง ตัดขึ้นปิดจบเหนือเส้นก็ชี้ขึ้นนะครับปิดจบใต้เส้นก็ชี้ลงเป็นแบบนี้ครับ1ชั่วโมงก็มีให้เห็นนะครับ แต่ว่าอาจจะต้องมาใกล้ๆซูมมาใกล้ๆแบบนี้นะครับถึงจะเห็นได้ชัดเจนว่ามันชี้ลงจริงๆนะ ชี้ขึ้นจริงๆนะ อะไรแบบนี้ครับ ตามที่มันคำนวณให้กับเราได้เห็นนั่นเองนะครับ โดยจริงๆแล้วตรง Pine Script ตัวนี้ทุกคนสามารถไปตั้งเงื่อนไข แล้วก็พิมพ์หา error ได้เลยเพื่อเสริมเป็นความรู้ให้กับทุกคนเองด้วยนะครับ อย่างตรงนี้ผมก็ค่อยๆใช้ AI เนี่ยหาดูครับผมว่ามันเกิดจากผิดพลาดตรงไหน เกิดจากจริงๆแล้วเวอร์ชันเนี่ยก่อนแรกเนี้ยมันเป็นเวอร์ชันที่ 5 ตอนนี้มันอัปเดตไปเวอร์ชัน6 แล้ว เราอาจจะต้องใช้ตัวคำศัพท์อะไรอย่างเงี้ยไม่เหมือนเดิมแล้วอาจต้องใช้คำศัพท์ใหม่ในการเชื่อมโยงไปยัง indicator ตัวนั้นนั่นเอง จากแต่ก่อนใช้คำว่า EMA ได้เลย แต่ว่าเวอร์ชันใหม่อาจจะใช้ไม่ได้ อันนี้ก็ AI เนี่ยมันก็จะมีการเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา เราก็จะได้ฝึกฝนในการสร้าง Pine Script ตัวนี้เพื่อมาให้เราใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นกับเงื่อนไขที่คนต้องการด้วยนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเทคนิคลับเลยถ้าใครไม่รู้เรื่องนี้นะครับ และเทคนิคที่ 3 ครับ บอกเลยว่าเทคนิคนี้ทุกคนได้นำไปใช้กันแน่นอน อันนี้เป็นเทคนิคที่ผมอยากจะแชร์มากๆครับ เป็นเทคนิคที่ผมใช้อยู่เป็นประจำเลยก็ว่าได้ครับ โดยให้ทุกคนไปที่ time frame 15 นาที หรือว่า time frame 30 นาทีก็ได้นะครับ ให้หาแนวรับแนวต้านกันก่อน โดยดูเป็นโซนใกล้ๆก็พอครับ อย่างตรงนี้นะครับบริเวณแนวต้านล่าสุดอยู่ตรงไหนครับ ล่าสุดเลยจริง ๆ แล้วแนวต้านล่าสุดอยู่บริเวณนี้ถูกไหมนี่เป็นโซนแนวต้านแถวๆนี้ครับ แล้วแนวรับล่ะ แนวรับที่เราเห็นก็จะมีแนวนี้ใช่ไหมที่ทุกคนจะมองว่าตรงนี้คือแนวรับ แต่จริงๆแล้วผมบอกว่าให้มองล่าสุด ล่าสุดก็คือบริเวณนี้ครับ กราฟเนี่ยมันได้มีการขึ้นแล้วก็ลงทำแนวรับเอาไว้แล้วก็ขึ้นมาแบบนี้ถูกไหมตรงนี้ก็เลยกลายเป็นแนวรับล่าสุดของมันครับ และพอเราเจอแบบนี้แล้วให้เรามองไปทางซ้ายมือดูครับว่ามันมีโซนโล่งๆไหม โซนโล่งๆข้างบนเนี่ยมีไหมก็มีนะครับ โซนโล่งๆเนี่ยหมายถึงว่าโซนที่ไม่มีแนวรับแนวต้านมาขวางกั้นเลยนะครับผม อย่างทุกคนเห็นตรงนี้ไหม ตรงนี้มีโซนแนวต้านบริเวณข้างบนเนี่ยมีโซนแนวต้านอยู่ใกล้มากๆ ถ้าเราจะทำกำไรเนี่ยหรือว่าถ้าเราเทรดเนี่ยอาจจะได้ไม่เยอะมากใช่ไหม เราก็มาดูข้างล่างครับ เฮ้ย ข้างล่างมีโซนโล่งๆอยู่ ก็คือโซนบริเวณตรงนี้ครับทุกคน ช่วงตรงนี้คือโซนบริเวณโล่งๆที่เรายังพอมีโอกาสทำกำไรให้กับเราได้บ้างนะครับ แต่เราก็ต้องรอดูก่อนนะครับผมว่าบริเวณแนวรับของเราตรงนี้มันจะเข้าเงื่อนไขหรือเปล่า แต่อย่างแรกเลยเข้าเงื่อนไขแหละ คือมีโซนโล่งๆแน่นอน ไม่มีบริเวณแนวรับแนวต้านอยู่ใกล้ๆแถวๆนี้ครับ เพราะมันเป็นช่วงราคาที่ราคาเนี่ยขึ้นมาง่ายๆ ก็มีโอกาสที่จะ ลงมาง่ายๆเหมือนกัน และถ้าเมื่อไหร่ที่มัน break out แนวรับบริเวณนี้เราก็ค่อยเข้า sell ลงมานั่นเอง เราก็รอดูครับว่ามันจะ break out ตอนไหน อย่างนี้ไม่เรียกว่า break out นะทุกคน มันยังติดแนวรับตรงนี้อยู่เห็นไหมเพราะว่าเราต้องดูที่เนื้อเทียนเป็นหลักนะครับ ไม่ได้ดูที่ไส้เนาะ ก็รอดูครับว่ามัน break out ตอนไหน อ่ะ นี่ครับ มัน break out ลงมาแล้วแบบนี้ ให้เราทำการเปิด sell ได้เลยนะครับ บริเวณที่จบแท่งนี้นะครับ SL เนี่ยให้อยู่เหนือแท่งเทียนนี้เท่านั้นก็พอครับ แท่งเทียนที่มัน break out ไม่ต้องไปไกลมาก TP ก็ RR อยู่ที่ 1 ต่อ 1 ได้เลยครับ แบบนี้เราก็รอดูครับว่าเป็นยังไงต่อ ปุ้ง ชน TP เลยในแท่งเทียนถัดมาครับ แบบนี้ ดูง่ายๆเพราะเมื่อไหร่ที่โซนมันโล่งๆนะคน ซ้ายมือเป็นโซนโล่งๆ แปลว่ามีโอกาสที่มัน break out ลงมา มันไม่มีแนวอะไรที่จะมารอรับมันนะทุกคน มันก็จะมีโอกาสที่จะลงมาต่อ เราก็หาอาศัยจังหวะช่วงตรงนี้แหละครับทำกำไรนั่นเอง และหลังจากเนี้ยเท่าที่คนเห็นเนาะ รอดูกัน มันติดแนวรับไหม มันลงมาโดนแนวรับ แล้วเป็นไง ขึ้นไปต่อ เห็นไหม ถ้ามันมีแนวรับแบบนี้แล้วเรามาเล่นใกล้ๆแนวรับแบบนี้มัน break out มาก็จริงนะ แต่ว่ามันมีโอกาสที่จะขึ้นต่อนั่นเอง หลังจากนี้ไอ้ตรงแนวรับที่มัน break out ลงมาแล้วเนี่ยเราไม่ได้ใช้นะ เราก็ไปดูล่าสุดของมัน นี่แนวต้านล่าสุดของมันก็จะอยู่บริเวณนี้กับอันนี้ถูกไหมทุกคน แล้วก็จะมีข้างบนนี้อีกจุดหนึ่ง ทีนี้เราจะไปดูฝั่ง buy กัน มีตั้ง 3 โซนเลยนะครับ แปลว่าอะไร มันไม่มีโซนโล่งๆให้เราเลย เราก็ปล่อยวางไปครับผมว่า เพราะว่ามันไม่มีโซนโล่งๆ เราก็รอดูอย่างเดียวเลยครับทุกคน แล้วก็มีแนวต้านบริเวณนี้เกิดขึ้นมาใหม่นะครับทุกคนเห็นไหมจุดนี้คือแนวต้านอีกจุดหนึ่งแต่ว่ายังไงทุกคนก็ไม่มีโซนโล่งๆให้เราอีกเพราะว่ามันใกล้แนวต้านตรงนี้ เราก็ปล่อยไปก็ได้ครับ รออย่างเดียว รอนี่ของจริงมาแล้วครับทุกคนโซนโล่งๆฝั่งซ้ายมือมีไหมโหโล่งมากไม่มีอะไรเลย แปลว่ามีโอกาสที่จะขึ้นได้ไปง่ายๆนั่นเองนะครับโซนโล่งๆเราก็กด buy ตอนจบแท่งได้เลยครับหรือว่าอีกเทคนิคนึงมา buy บริเวณแถวๆจุดที่มัน break out ก็ได้เพราะกราฟยังไงก็อาจจะมีโอกาสลงมา retest อีกครั้งหนึ่งอยู่แล้วครับแต่ถ้าใครกลัวตกรถ buy บริเวณนี้เลยก็ได้ครับปึ๊บ SL เนี่ยก็จะไกลหน่อยจะอยู่ที่ประมาณตรงนี้เลยเพราะต้องเป็นใต้แท่งเทียนที่มัน break out นั่นเอง TP ก็จะต้องอยู่สูงไปแบบนี้เลยครับนี่แบบนี้ขึ้นไปแบบนี้เราก็รอดูกันว่าเป็นยังไงเพราะว่า R อยู่ที่1ต่อ1เนาะก็เห็นได้ชัดว่าก็ขึ้นไป TP นั่นเองแบบนี้เลยนะครับง่ายๆนะก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งที่ผมอยากจะมาแบ่งปันเนาะในการใช้งานใน Tradingview นะครับเพราะทุกคนเนี่ยใช้เครื่องมือตัวทดสอบการ backtest ตรงนี้ถ้าทุกคนเสียจ่ายแบบรายปีเนี่ยก็จะสามารถใช้ได้แบบทุก time frame เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น time frame 15 time frame 5 นาที time frame 30 นาทีได้หมดเลยแต่ถ้าใครไม่ได้เสียแบบรายปีเนี่ยหรือว่ารายเดือนเนี่ยก็อาจจะใช้ได้แค่ time frame day เท่านั้นนะครับก็อาจจะแบบว่าไม่ได้สามารถมา backtest แบบที่ผมทำตรงนี้ได้ละเอียดมากขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้เป็นเทคนิคประจำที่ผมใช้งานอยู่เลยนะลองกลับไป backtest กันดูครับอันนี้แบ่งปันกันแบบลับๆนะและมาเทคนิคสุดท้ายที่ผมอยากให้ทุกคนลองครับถ้าได้ลองสักครั้งแล้วทุกคนจะติดใจครับนั่นก็คือการที่เราสามารถเทรดทองคำคู่เงินหุ้นคริปโต และอื่นๆได้เลยบน TradingView ครับ โดยผ่านโบรกเกอร์ eightcap ครับ โดยวิธีการเชื่อมต่อทำแบบนี้ครับ อันดับแรกครับผมให้ทุกคนคลิกลิงก์สมัครผ่านลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้เนาะ และหลังจากนั้นทุกคนก็ล็อกอินเข้ามา ทุกคนก็จะเข้าสู่หน้าตาแบบนี้นะครับผม ให้คนคลิกไปคำว่า new account แบบนี้ และเลือกแพลตฟอร์มเป็น TradingView แบบนี้ครับเป็นบัญชีจริงนะครับไลฟ์หรือทดลองก็ได้นะครับ แล้วแต่ทุกคนเนาะ สกุลเงินเนี่ยเป็น USD leverage เนี่ยสูงสุดอยู่ที่ 1 ต่อ 500 เลยนะครับผม ประเภทบัญชีก็เป็น Standard แล้วกด request new account ไป ทุกคนก็จะได้บัญชีจริงแบบนี้มาครับผมที่ผมมีอยู่เนาะ เป็นบัญชีของ TradingView ตัวย่อแบบนี้นั่นเองนะครับ แล้ววิธีเชื่อมต่อทำยังไงนะครับผม ให้ทุกคนมาที่หน้า TradingView แบบนี้ และไปที่ด้านล่างนะครับ ตรงนี้นะขยายขึ้นมาครับไปที่คำว่าหน้าต่างการซื้อขายตรงนี้ ให้ทุกคนเลือกคำว่าโบรกเกอร์ทั้งหมด และทุกคนก็จะเห็นว่า eightcap อยู่ตรงนี้ครับผมได้ถึง 4.6 ดาวเลย เราติดดาวไว้ก็ได้ครับ มันจะได้อยู่อันแรก ๆ แบบนี้ กด eightcap ไปครับผม หลังจากนั้นเราใส่อีเมลของเราที่เราลงทะเบียนไว้นะครับ หลังจากนั้นก็กรอกรหัสผ่านของเราลงไปได้เลย พอเราล็อกอินเข้ามาเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาดู Account เราครับผมเผื่อทุกคนมีหลาย Account ตรงนี้ครับ ทุกคนสามารถสลับบัญชี Account ตรงนี้ได้ อย่างตอนนี้ผมก็มีบัญชีจริงอยู่ที่ประมาณ 212 เหรียญที่ผมใช้งานอยู่เนาะ หรือว่าจะไปอีกบัญชีหนึ่งที่ยังไม่มีเงินเลยก็ได้ หรือจะไปอีกบัญชีหนึ่งที่เป็นบัญชี demo ที่เราเอาไว้ทดลองก็ได้นั่นเองเห็นไหมมีหลายบัญชีมากๆนะครับที่เราสามารถสลับบัญชีก็ได้เพียงแค่เราล็อกอินอีเมลเข้ามาผ่านทาง eightcap ใน TradingView ได้เลย กดเชื่อมต่อกันได้ง่ายๆแบบนี้เลยครับผมทุกคน และเห็นไหมครับผมว่าเราเทรดกับโบรกเกอร์ที่น่าเชื่อถือ เพราะ TradingView เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่เทรดเดอร์เลือกใช้กันทั่วโลกครับ และการันตีความน่าเชื่อถือของ eightcap เนี่ยไว้ที่ 4.6 ดาวบน TradingView ด้วย และแอบบอกนิดนึงครับผมว่า eightcap เนี่ยก็ยังได้รางวัล Best Global CFD Forex Broker ประจำปี 2024 จาก TradingView อีกด้วยนะครับ ตรงนี้ทุกคนก็จะได้รับประสบการณ์เทรดที่ราบรื่นครับ เทรดกับโบรกเกอร์ที่กราฟเสถียรที่สุด ส่งคำสั่งซื้อขายที่รวดเร็ว วิเคราะห์กราฟเสร็จแล้วเทรดได้ทันทีเลย กดออเดอร์ออกคำสั่งซื้อขายเนี่ยใช้เวลาเพียงแค่ 0.004 วินาทีเท่านั้นเองครับ และต้นทุนของ eightcap เนี่ยก็ได้เปรียบกว่าใครด้วยครับ เพราะค่า spread คู่เงินที่ต่ำสุดเนี่ยอยู่ที่ 0.0 pip และเทรดทองคำแบบฟรีค่าคอมมิชชั่น และค่า spread ทองคำเนี่ยก็เฉลี่ยอยู่เพียงแค่ 12 จุดเท่านั้นครับ ถือว่าน้อยมากๆเลยครับผมทำให้เราเนี่ยเทรดทำกำไรได้เร็วมากขึ้น eightcap นั้นทำให้ผมทำการเทรดได้โดยตรงบนกราฟ TradingView เทรดได้เลยโดยไม่ต้องสลับจอ ส่วนตัวผมชอบตรงนี้มากๆเลยนะครับ และถ้าใครยังงงอยู่ว่าจะเทรดยังไงนะ ให้ทุกคนไปที่คำว่าเทรดตรงบริเวณนี้นะครับ นี่ก็จะมีการกำหนดการซื้อขายแบบ limit มาให้เรานะครับ แล้วเราก็กำหนดค่าหลอตได้อาจจะเป็น 0.01 แบบนี้ก็ได้ สมมุติว่าเราจะ sell limit ใช่ไหม เราก็อาจจะขยับขึ้นมาแบบนี้ ขยับลงมาแบบนี้ เป็นฝั่ง buy ก็ได้นะครับ เห็นไหมเราสามารถตั้งค่าได้ครับ หรือจะกดแบบตลาดเลยก็ได้ กดซื้อขายแบบตลาดโดยตรงณช่วงเวลานั้นเลยก็ได้นะครับ แบบ limit ก็ตั้งไว้บนนี้ ตั้งไว้ด้านล่างแบบนี้นะครับผม TPSL กำหนดได้เลยนะครับ TP อาจจะอยู่บนนี้ SL อาจจะอยู่ด้านล่างแบบนี้ เรากดสั่งซื้อบริเวณนี้ได้เลย เข้าออเดอร์รวดเร็วไหมครับ ถ้าจะกด cancel ก็กดกากบาทตัวนี้ออกก่อนก็ได้ครับ และที่สำคัญที่สุดนะ eightcap เนี่ยมี support ติดต่อได้หลายช่องทางมากๆครับ หลากหลายภาษามากๆครับผมทั้งภาษาไทยและภาษาลาว คอยให้บริการหลากหลายช่องทางเลย ใครติดปัญหาอะไรก็สามารถติดต่อไปที่ผมขึ้นไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือข้อมูลตรงคำอธิบายใต้คลิปก็ได้ครับ และนี่แหละคือเทคนิคทั้งหมดที่ผมอยากจะมาแชร์ให้กับทุกคนที่ผมใช้ในการเทรดบน TradingView ครับ และคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมอยากรู้เรื่องอะไรกันอีกคอมเมนต์กันบอกได้สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ